ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางจันทร์ฉาย ทันตา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ข้อมูลส่วนตัวผู้ขอรับการประเมิน นางจันทร์ฉาย ทันตา เกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2511 ปัจจุบันอายุ 53 ปี คุณวุฒิทางการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสตรีสิริเกศ ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต บรรณารักษศาสตร์ จากสถาบันสหวิทยาลัยอีสานใต้สุรินทร์ ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอน้ำเกลี้ยง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดศรีสะเกษ การรายงานการดำเนินงานด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน เป็นผู้ปฏิบัติงานที่มีวินัย โดยรักษาและปฏิบัติตามระเบียบ กฎเกณฑ์ ข้อตกลง ที่กำหนดไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ และเป็นแบบอย่างให้บุคคลอื่นในการประพฤติปฏิบัติในการดำรงชีวิต อยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นมีความสุข โดยอาศัยการฝึกอบรมให้รู้จักปฏิบัติตน รู้จักควบคุมตนเอง การปฏิบัติให้อยู่ในระเบียบวินัยได้ปฏิบัติตนครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านการเป็นผู้บริหารที่มีวินัยในตนเอง ด้านการเป็นผู้บริหารที่มีวินัยทางสังคม หรือวินัยในหมู่คณะ ด้านการเป็นผู้บริหารที่นำในการส่งเสริมระเบียบวินัยภายในสถานศึกษา การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสำเร็จของงาน โดยผู้ขอรับการประเมิน ยึดหลักความพอเพียง ประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ปฏิบัติหน้าที่ตามหลักนิติธรรม กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีความเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ปฏิบัติตนตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ผู้ขอรับการประเมิน ดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติด เป็นผู้ใช้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการได้ถูกต้อง เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงตนที่เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีการดำรงชีวิตที่ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม เป็นที่ปรากฏ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและร่วมมือกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางาน มีบทบาทในการเป็นผู้นำทางวิชาการในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ด้านความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ และแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือนักเรียนและผู้ร่วมงานเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ มาพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตสาธารณะ จิตอาสา และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม การรายงานด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ผู้ขอรับการประเมิน พัฒนาบุคลากรเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และใช้ในการสร้างแบบทดสอบ เพื่อวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ พัฒนาสื่อการเรียนรู้ มาใช้กับการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สำหรับการทดสอบกลางภาค และการสอบปลายภาคในรายวิชาเลขเสรี อบรมเชิงปฏิบัติการ ผลิตสื่อและพัฒนาบุคลากร เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์และสร้างเครือข่าย การประชาสัมพันธ์องค์กร และจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาสื่อ นวัตกรรม แฟ้มสะสมผลงาน ที่คัดสรรวุฒิบัตร เกียรติบัตรที่ผ่านการอบรม เป็นต้น การรายงานด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผู้ขอรับการประเมินได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการศึกษา การบริหารงานวิชาการ การพัฒนาครูและบุคลากรให้เป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัย ลดละเลิกสิ่งเสพติด มุ่งมั่นพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของบุคลากร ได้ดำเนินการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยส่งเสริมสนับสนุนในการจัดการศึกษาอย่างเต็มที่ จนทำให้เกิดผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู สถานศึกษา ชุมชน และการจัดการศึกษาดังนี้ ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้รับการประเมินได้มีการพัฒนาผู้เรียนของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ทั้งทางด้านจิตใจและพฤติกรรมที่แสดงออก มีการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง เข้าถึงข้อมูลและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนของตนเอง จนทำให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ตลอดจนได้รับคำแนะนำจากครูกศน.ไปพัฒนาอาชีพได้อย่างมีคุณภาพ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ ส่งผลให้บรรลุค่าเป้าหมายตามมาตรฐานขั้นสูงในระดับต่างๆ โดยส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา เพื่อให้เป็นผู้ที่กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ปลูกฝังความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมความมีระเบียบ คุณธรรม จริยธรรม และการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย และมีนิสัยรักการอ่าน ซึ่งผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัวได้อย่างเหมาะสม และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับครู ในการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับครู ผู้รับการประเมินได้บริหารงาน โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม หลักธรรมาภิบาล หลักอิทธิบาทสี่ ซึ่งประกอบด้วย ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มาประยุกต์ใช้สู่การบริหารจัดการ มุ่งสู่การพัฒนาทักษะ ใช้ธรรมบูรณาการทุกรูปแบบในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เพื่อให้บุคลากรทุกคนของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มีส่วนร่วม โดยได้ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุน เสริมแรงให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ของบุคลากรในการบังคับบัญชา และได้ปรับตัวเข้ากับทุกคน ผู้รับการประเมินได้แนะนำและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความสามารถในการสื่อสารและจูงใจ มีทักษะการแก้ปัญหาได้ในทุกสถานการณ์ และสอนงานให้กับบุคลากรในสถานศึกษา สามารถเข้าใจกระบวนการจัดกิจกรรมกศน.ได้เป็นอย่างดี มีความรัก ความสามัคคี มีความเสียสละ อุทิศเวลา และทำงานอย่างมีความสุข จนมีผลปรากฏชัดเจนในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ครูและบุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ ที่จำเป็นต่อการจัดการเรียนการสอน ได้ครบตามเกณฑ์ที่กำหนด คือ ไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อคนต่อปี ส่งผลให้สามารถนำมาใช้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เกิดผลดีต่อผู้เรียนและสถานศึกษา ทั้งนี้ ผู้รับการประเมินได้ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากรดำเนินการดังนี้ โดยให้ครูเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการทุกคน โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และบันทึกหลังการสอน ให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูพัฒนาสื่อ ผลิตสื่อ นวัตกรรม ประกอบการเรียนการสอน กำกับติดตาม ให้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ครูได้รับเกียรติยกย่องชมเชยจากสำนักงานกศน.จังหวัด และสำนักงานกศน.ในการดูแลติดตามผู้เรียน เข้าทดสอบความรู้ทางการศึกษาระดับชาติ ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง ผู้เรียนมีค่าคะแนนเฉลี่ยผ่านค่าเป้าหมายของสำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานกศน.มีร้อยละการเข้าสอบปลายภาคเรียนผ่านค่าเป้าหมายของจังหวัดและสำนักงานกศน.และในด้านการพัฒนาสภาพแวดล้อมกศน.ตำบลในการจัดการเรียนการสอนการทำกิจกรรม ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานราชการอื่นๆ สถานศึกษาพร้อมที่จะรับการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก สถานศึกษาเป็นสถานที่ส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นหน่วยงานจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชน และได้รับการสนับสนุนจากชุมชน หน่วยงานภาคีเครือข่ายในด้านงบประมาณ ทรัพยากรต่างๆ อย่างต่อเนื่อง การให้บริการของห้องสมุดประชาชน การให้บริการของบ้านหนังสือชุมชนครบทุกหมู่บ้าน ภายใต้การมีส่วนร่วมขององค์กรเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน และสถานศึกษาได้รับรางวัลระดับจังหวัด ได้แก่ เป็นสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์การประเมินส่วนราชการ ตัวชี้วัดที่ 1 ระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 อันดับที่ 3 ระดับจังหวัด มีค่าเฉลี่ยคะแนน 46.88 คะแนนผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง มีร้อยละนักศึกษาเข้าสอบสูงสุดลำดับที่ 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับจังหวัด คิดเป็นร้อยละ 80.35 ผ่านค่าเป้าหมายสำนักงานกศน.มีร้อยละนักศึกษาเข้าสอบสูงสุดลำดับที่ 3 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับจังหวัด คิดเป็นร้อยละ 80 ผ่านค่าเป้าหมายสำนักงานกศน.และองค์กรนักศึกษากศน.อำเภอบึงบูรพ์ สำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษ มีผลการประเมินดำเนินงาน ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับดีเยี่ยม ซึ่งแสดงถึงความร่วมมือของคณะกรรมการ และการบริหารงานอย่างมีคุณภาพของผู้บริหารสถานศึกษา ครูที่ปรึกษา และประธานองค์กรนักศึกษา ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับชุมชน ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้แบบอย่าง แก่สถานศึกษาอื่น ๆ ตลอดจนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรกศน.ประสานความสัมพันธ์การมีส่วนร่วมแก่ชุมชน และเครือข่ายอื่น ๆ ให้ความร่วมมือการใช้อาคารสถานที่ และพัสดุครุภัณฑ์แก่ชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นกับการจัดการศึกษา ทำให้ประชากรวัยแรงงานของอำเภอบึงบูรพ์และพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ผู้เรียนและผู้รับบริการมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีคุณลักษณะที่ดี เก่ง มีความสุข มีอาชีพมั่นคง สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัว ลดรายจ่าย และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต ผู้รับบริการที่จบการศึกษาในหลักสูตรต่างๆ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นที่ยอมรับและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นางจันทร์ฉาย ทันตา ผู้เข้ารับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากผลการปฏิบัติงานจะเป็นที่ประจักษ์แก่คณะกรรมการการประเมิน และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและให้คำแนะนำ ขอน้อมรับทุกการแนะนำและจะนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองต่อไป